Camry คันนี้ได้ยางมิชลินแล้วราคาโคตรถูก 699,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 13,000 บาท รายได้ 26,000 คนเดียวรับจบครับ ได้รถระดับผู้บริหารแล้วที่สำคัญบอดี้คันนี้ครับ สีดำล้วนทั้งคันนะคุณผู้ชม ภายในครับเรียบหรูดูแพงคุณผู้ชม การันตีโครงสร้างบอดี้เดิมครับน็อตไม่มีขยับ ผมลงพาชมทุกจุดแล้วนะครับ ในส่วนของบอดี้ว่าทุกจุดไม่มีขยับเลยนะครับ ตัวโครงสร้างบอดี้เดิมการันตีจากโรงงานนะครับ สภาพเทียบป้ายแดงได้เลยนะครับออปชันอะไรต่างๆ ใช้การได้ตามปกติไม่มีปัญหานะครับผมลงรายละเอียดไว้แล้วนะครับ ผมแถมน้ำมันให้ด้วยแถมประกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ยางปี 2024 ราคาแค่ 699,000 เรทฟรีดาวน์ครับผ่อน 13,000 รายได้ 26,000 รับจบเลย ครบๆในคลิปนี้ผมลงรายละเอียดไว้แล้ว พร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันดีกว่าไปครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้อยู่กับ Camry 2.0G คุณผู้ชม ในบอดี้รถสีดำดุอย่างนี้เลยนะ ราคาตั้งขายคุณผู้ชม ราคาค่าตัวเนี่ย 699,000 ถือว่าน้อยมากๆครับ แล้วได้ยางเป็นของมิชลินปี 2024 เลยพรบภาษีเปรมต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว การันตีโครงสร้างบอดี้เดิมครับ ตัวน็อตไม่มีขยับ โครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนไม่กลับสีกอไม้การันตีแท้ 100% ครับ โครงสร้างเดิมจากศูนย์เช็ครถทุกระยะเลย แล้วมีไทยพัฒดูแลให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูแลแบตเตอรี่ ช่วงล่างดูแลให้อะไรให้ใหม่หมดเลยนะครับผมในราคาแค่ 699,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเนี่ย 13,500 บาทเท่านั้นนะครับ รายได้ 26,000 คนเดียวรับจบเลย คุณได้รถระดับผู้บริหารอย่างนี้ไปเลยนะครับ รถออปชั่นครบ ออปชั่นแน่นมากับรถระดับเรือธงจากค่ายแบรนด์โตโยต้าเลยนะครับ รับประกันครับออปชั่นครบเลยนะครับผมการันตีโครงสร้างบอดี้เดิม แล้วเป็นรถผู้บริหารในเรทราคารายได้ของลูกค้านะ แค่ 26,000 ต่อเดือนเท่านั้น คุณออกรถคันนี้ได้นะครับ อยาก ผ่อนสบายหน่อยก็วางดาวมาแค่นั้นเองนะครับ แล้วคุณได้รถระดับผู้บริหาร ตัวหัวเรือตัวหัวธงจากค่ายโตโยต้านะ รถครับเป็นปี 2020 ได้บอดี้สีดำดุอย่างนี้ไปเลยนะครับ ให้สไตล์แบบดูมีภูมิฐานดูผู้บริหารสุดๆนะครับ มากับ Camry 2.0G ชัดเจนนะครับบอดี้รถครับดูเหลี่ยมสันการประกอบคุณผู้ชมคมชัดนะครับ การันตีโครงสร้างบอดี้เดิมทุกจุด เดี๋ยวผม พาไปรับชมนะครับว่า ตรงไหนบ้างนะครับ เดิมยังไงนะครับผมตัวโครงสร้างบอดี้รถไม่มีเสียหายเลยนะครับ อันนี้เราการันตีให้นะครับผม ร้านครับตั้งอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ถนนสุวินทวงศ์ที่ 46 นะครับ เขตหนองจอกแขวงลาดบางชีคุณผู้ชมเผื่อใครผ่านมาแถวนี้เนาะเข้ามาดูที่หน้าร้านก่อนก็ได้เช่นกัน หรือจะติดต่อผมมาที่เบอร์ขวามือด้านล่างของท่านผู้ชมนะครับ 0959021297 นะครับผมติดต่อมาได้เลยเอาเบอร์นี้ add ไลน์วิดีโอคอลมาได้เช่นกันนะครับ ในราคาแค่ 699,000 คุณได้รถระดับ Camry ไปขับแล้วนะครับ แล้วเป็นสีหายากด้วยนะ ส่วนใหญ่รถมือสองนะครับก็จะเป็น สีบรอนซ์เงินเนาะแต่นี้เป็นสีดำดุสีสวยๆอย่างนี้ไปเลยนะครับแล้วผมบอกได้เลยว่าเบาะหนังข้างในโคตรแน่นนะครับอ่ะมาดูเรื่องสันการประกอบดีกว่านะครับคมชัดคุณผู้ชมไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับคันนี้คุมโทนสีดำทั้งในตัวรถและภายนอกเลย เอาใจสายคนชอบสีดำนะครับ สายผู้บริหารเนี่ยแบบต้องการคุมลุคตัวเองแบบ cool ๆนะครับดูลึกลับลึกลับหน่อยคันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วไม่มีการกัดสีด้วยนะ มองจากมุมกว้างเมื่อกี้ก็สามารถรู้ได้เช่นกันครับ ว่าสีเท่ากันหมดทุกจุดเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมตรงไฟหน้านะครับ ตัวกล่องโคมไฟนะ ไม่มีการขีดข่วนเลยนะครับ ผมอันนี้เก่าตามสภาพเท่านั้นเหมือนใหม่นะครับก่อนปล่อยเนี่ยเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกคราบฝุ่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ ตรงกล่องโคมไฟครับ ภายในไม่มีไอน้ำนะครับ ไม่มีไอน้ำรั่วเข้าไปเลยนะครับ ได้รถสภาพใหม่ รถคันนี้ครับ มีเซ็นเซอร์เนี่ยรอบคันเลยนะครับผม ข้างหน้า 2 จุด ข้างหลังอีก 4 จุดครับ ระบบความปลอดภัยเนี่ยครบคันนะแอร์แบ็กไม่ถึง 8 จุดนะครับ 7 จุดเลย ไฟตัดหมอก ไฟ daytime running light มีมาครบครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจน เดี๋ยวพรบภาษีเป็นต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ซื้อไปเนี่ยเอาไปใช้งานได้เลย ต่อไปครับผมจะพาไปชมในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อเนี่ยสำคัญมากคุณผู้ชมนะครับ เป็นส่วนของโครงสร้างช่วงล่างรถเนาะที่ใช้ในการขับขี่ ตรงนี้สำคัญต้องเช็คทุกตัวนะครับ ต้องเช็คทุกจุด ชึบ ซุ้มล้อครับนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยคุณผู้ชม เดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีการตัดแต่งพันธุกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามันไม่เดิมนะคุณผู้ชมมันจะมีแบบร่องรอยการตัดการแต่งนะครับ มันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับผม อันนี้คือบอดี้เดิมจากโรงงานเรากล้าให้การันตี แล้วดูตัวน็อตครับน็อตไม่มีร่องรอยการไข ไม่มีการเก็บสีเก็บงานนะครับ เห็นได้ชัดเจนว่ามันเก่าตามสภาพเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม ที่เรากล้าการันตีขนาดนี้เพราะว่าอะไรครับ เพราะบริษัทเราเปิดมามากกว่า 25 ปีครับ ไม่มีการซื้อคืนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม อ่ะบอกก่อนหากซื้อไปแล้วตรวจเจอ ว่ามีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะครับ เราจะซื้อคืนเต็มราคา อันนี้เรากล้าให้การันตีครับ แล้วบริษัทเราเปิดมามากกว่า 25 ปีคุณผู้ชม ไม่มีการซื้อคืนใดๆทั้งสิ้น แล้วยางได้เป็นของมิชลินทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ ปี 2024 ดอกยางเหลือครบนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วง แม็กครับ แม็กเดิมจากโตโยต้าเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตครับ ไม่มีการขันไขขยับอย่างที่ผมให้รับชมไป นะครับ การเลือกซื้อรถมือสองนะครับ รถยนต์นะ มันเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนเนี่ยอยากได้นะครับ เนื่องจากต้องมีไว้ขับใช้ในชีวิตประจำวัน เวลาจะไปไหนมาไหนนะครับ ดังนั้นต้องเช็คดีๆนะครับผม เช็คดีๆ เช็คในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับผม ราคาที่จ่ายไปนะ มันจะอยู่กับเราเป็น 10 10 ปีเลยรถยนต์เนี่ยจะเป็นต้องมีการเช็คอย่างดีนะครับ แต่ถ้าคุณแบบไม่มีความรู้เรื่องการเช็ครถมือสองคุณดูคลิปนี้นะครับ คุณจะรู้ได้เลยว่าผมจะพาเช็คจุดไหน มันต้องเช็คทุกจุดจริง ๆ แล้วรถมือสองของเรามากกว่า 500 คันนะครับ มีไฟแนนซ์เข้ามาเกี่ยวข้องคุณผู้ชม จำเป็นต้องมีการตรวจเช็คครับ เราตรวจเช็คโดยบริษัทชิคคุณผู้ชม ตรวจเช็ครถ 274 จุดครับ ตรวจเพื่ออะไร เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าครับ ว่าคุณลูกค้าเนี่ยได้รถที่ผ่านการตรวจเช็คมาแล้ว 274 จุดนะท่านผู้ชมนะครับผม ชึบเป็น 274 จุดเนี่ยตรวจเทียบเท่ามาตรฐานของยุโรปประเทศเยอรมัน ประเทศอันดับหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยของรถยนต์เลยนะ ดังนั้นท่านผู้ชมมั่นใจในการซื้อรถจากเพชรยนต์ได้เลยนะครับ เราตรวจเช็ครอบคันเลยนะ 274 จุด แล้วดูตัวโครงสร้างคุณผู้ชม ที่ผมตั้งแกะตรงนี้ออกมาเพื่ออะไรครับ เพื่อดูตัวโครงสร้างรถครับ ที่เห็นเป็นแบบหลุมๆอย่างเงี้ยมันคือ spot เมกอาร์คนะครับเขาเรียกว่า spot เมกอาร์ค อันนี้มันเป็นตัวโครงสร้างของรถยนต์ คุณต้องดูให้ดีๆนะ ดูหลายๆมุม ดูใกล้ๆไม่พอคุณต้องออกมาดูไกลๆด้วยนะครับ ดูว่ามันมีบิ่นตรงไหนไหมอะไรไหมคุณผู้ชมนะครับ มีการตัดการแต่งใดๆไหมนะครับ ตรงนี้ครับเรียงเป็นตะเข็บสวยอย่างนี้เลย ไม่มีการตัดแต่งพันธุกรรมนะครับ ตัวโครงสร้าง body รถ body เดิมครับผม รถสายผู้บริหารนานๆเข้ามาทีนะ แบบว่า ในราคาแค่ 699,000 นะครับ แล้วเลขไมล์การใช้งานแสนเดียวเท่านั้นนะครับ แสนต้นๆนะ ไม่มากเลยคุณผู้ชม ไม่มากเลยนะครับ เมื่อเป็นแบรนด์โตโยต้านะครับ แบรนด์โตโยต้า ไมล์แค่แสนเดียวไม่สะเทือนเครื่องอยู่แล้วแน่นอน แล้วก็มีการบำรุงดูแลรักษารถอยู่ตลอดนะครับ เมื่อกี้ผมพาไปชมในส่วนของตัวโครงสร้างรถตรงนี้ไปแล้วนะครับ ต่อไปเราต้องเช็คตัวเสา A และเสา B เสา A คือตรงไหน เสา B คือตรงไหน เปิดประตูมาครับ เสา A จะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นตัวเชื่อมระหว่างประตูกับตัวรถเลย ส่วนเสา B ก็จะเป็นตรงนี้ครับ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเสา B เช็คอะไรบ้าง เช็คทุกจุดเลยที่เกี่ยวกับตัวโครงสร้าง body รถครับ มีตรงไหนน่าสงสัยไหมว่ามันผิดแปลกจากสายตาเราไปหรือเปล่า และอีกหนึ่งสิ่งคือตัวน็อตครับ อันนี้เราต้องเช็คดีๆนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของตัวน็อตกันก่อนนะครับ ตัวน็อตครับไม่มีขยับเลยเห็นได้ชัดเจนนะครับ ตัวน็อตตรงนี้ได้เป็นสีเดียวเป็นกับตัวรถเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการไขใดๆทั้งสิ้นเลยคุณผู้ชมนะครับ เนียนกริบไปจากโรงงาน อันนี้เก่าแค่ตามสภาพนะครับ อันนี้รถมือสองเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่หลายคนเนี่ยที่อยากซื้อรถมือสองเขาต้องทำใจอยู่แล้วนะครับ ในการซื้อรถมือสองว่ารถคันนั้นเนี่ยมันต้องผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ แล้วที่บริษัทเพชรยนต์เราเป็นรถมือสองที่ผ่านการใช้งานมาจริง แต่เป็นรถมือสองเกรด A ครับ ไม่มีการตัดแต่งพันธุกรรมใดๆทั้งสิ้นคุณผู้ชมนะครับ ตรงนี้ น็อตเดิมจากโรงงาน body เดิมจากโรงงานเลยครับผมครับนะครับผมตรงนี้เขาเสา B นะครับ เช็คตรงน็อตเช็คตรงโครงสร้าง body อะไรต่างๆ สติกเกอร์นี่ครับแผ่นเพจสำคัญมาก แต่คนนี้คุณผู้ชมได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ความพรีเมียมให้ความสปอร์ต ข้างในคุณผู้ชมนะครับ ได้เป็นเบาะหนังคุมโทนด้วยสีดำแล้วตรงเบาะตรงนี้ครับ ตัดด้วยสี glow ทองสวยงามนะครับ ข้างใน หน้าผมคอนโซลกลางก็จะตัดด้วยลายไม้สวยงามนะครับ ให้ความแบบดูมีภูมิฐานดูมีอายุนะครับผม สวยงาม ระบบอะไรต่างๆครับ ใช้การได้ตามปกติเลยไม่มีปัญหานะครับ เป็นรถคัดเกรด A นะครับรถไม่ดีจริงเราไม่ซื้อมานะครับรถไม่ดีเราปล่อยให้ไม่ได้ด้วยนะครับผม อันนี้ สำคัญในการซื้อรถมือสองแล้วก็ สำคัญมากคุณผู้ชมซื้อรถมือสองเนาะต้องดูด้วยนะครับว่าเขาแถมประกันให้อะไรเราบ้างนะครับในการซื้อรถมือสองเนาะมันเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ยแน่นอนมันไม่ชัวร์ 100% นะครับมันไม่ชัวร์ 100% ดังนั้นคุณจำเป็นต้องถามนะครับว่าเต็นท์นั้นนะให้ประกันอะไรเราบ้าง ประกันที่ผมให้นะคุณผู้ชม เป็นประกันที่สำคัญมากครับเป็นประกันฉุกเฉินนะครับ1 ปีนะครับภายใน1 ปีนะรถล้อหมุนออกจากร้านไปแล้ว1 ปีนะครับ ประกันฉุกเฉินคือไม่ว่าท่านผู้ชมจะรถน้ำมันหมดสตาร์ทไม่ติดหรือติดอยู่ตรงไหนของประเทศไทยก็ช่างนะครับท่านโทรหาประกันที่เราให้ไปเราจะมีเบอร์ให้นะครับเป็นบัตรสมาชิกให้โทรหาไปนะครับจะมีรถสไลด์ไปรับท่านไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยนะเกิดท่านน้ำมันหมดนะครับก็รับรถไปเติมน้ำมันได้ อันนี้สำคัญมากคุณผู้ชมนะครับเบาะหนังข้างในเดี๋ยวครบเลยครับเบาะหนังแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับผมและตรงนี้ครับก็จะมี ที่วางมือให้ด้วยนะครับผมสักครู่เบาะแน่นเลยคุณผู้ชมนะครับ แน่นเลย ชึบ ชึบ นะครับผม ชัดเจนครับแล้วก็มีที่วางแก้วอะไรใช้การได้ตามปกติครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟหลังให้ไฟส่วนตัวให้แยกซ้ายขวาอย่างนี้เลยนะครับผมส่วนพวกเก็บเอกสารครับตรงนี้ครับ แยกซ้ายขวาแยกให้ส่วนตัวเลยนะมี2จุด นะครับแล้วก็จะมีแอร์หลังให้มีที่ชาร์จแบตให้เป็นส่วนตัวเลยไม่ต้องแย่งกับด้านหน้านะครับแอร์ก็แอร์เย็นนะครับผมแบรนด์โตโยต้าเนี่ยผมบอกได้ว่าแอร์แม่งโคตรเย็นนะครับโครงสร้างดีนะครับปลอดภัย โคตรดีเลยดีทุกจุดเลยนะครับตัวโครงสร้างรถไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นสำหรับ Camry คันนี้เป็นตัวเครื่อง 2.0G ครับราคา 699,000 ไม่ต้องดูคลิปนี้จบคุณโทรมาหาผมได้นะที่เบอร์ขวามือด้านล่างเลย 0959021297 ครับติดต่อไปมา ชุบ ตัวไฟหลังคุณผู้ชมไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมให้ดูใกล้ๆชัดๆดูจากมุมไกลก็ได้คุณผู้ชมไม่มีรอยแตกนะครับไม่มีรอยร้าวไม่มีคราบไอ้น้ำผมกล้าให้ดูชัดๆเลยนะครับหรือใครอยากดูด้วยตาจริงๆเข้ามาได้ที่หน้าร้านครับก่อนเข้ามาหน้าร้านติดต่อผมไว้นะ 0959021297 ครับขวามือด้านล่างเอาเบอร์ add ไลน์ได้ชื่อเซลเปรมครับผมเซลเปรมยินดีให้ดูแลนะครับใครมีปัญหาด้านไหนปรึกษาฟรีครับผมให้คำปรึกษาฟรี ไปชมในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระครับ ห้องเก็บสัมภาระคุณผู้ชมกว้างมากนะครับเห็นไหมครับมันย้อนแสงไปหน่อยนะครับ กว้างมากนะครับ โตโยต้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นยาริสวีออส อันติสนะครับ Camry เนี่ยกว้างหมดเลยนะครับกว้างหมดทุกรุ่นเลยที่เก็บสัมภาระเนี่ย ชัดเจนอยู่แล้วแบรนด์เขานะครับเป็นรถอเนกประสงค์ที่แบบว่า ใช้การได้หลากหลายไปไหนมาไหนสบายนะครับตรงนี้ครับมี เครื่องมือให้นะครับ เครื่องมือช่างนะครับ พวกแม่ลงแม่แรง มีล้อแม็กยางอะไหล่ให้เรียบร้อย แล้วไฮไลท์สำคัญของบริษัทเราครับ รถทุกคันนะครับ มีซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ครับ มันคืออะไรคุณผู้ชมนะครับ รถที่มันเดิมมาจากโรงงานนะครับ มันจะมีซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ คุณไม่เชื่อผมเนี่ย คุณไปดูจากป้ายแดงก็ได้นะครับ คุณไปดูจากป้ายแดงเลยนะครับ บั้นท้ายรถเนี่ยเปิดมาตรงนี้นะครับ รถทุกคันจากป้ายแดงมันจะมีซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ครับ มันคือความเดิมมาจากโรงงานนะ รถคันไหนไม่มีไม่แนะนำให้ซื้อ เนื่องจากมีการเก็บสีมานั่นเองนะครับ บั้นท้ายตรงนั้นเนี่ยอาจจะโดนชนมาได้ อันนี้ครับมือสองเทียบสภาพป้ายแดงได้เลยนะครับบอดี้เนี่ยป้ายแดงเลยนะครับผมไม่มีประวัติการชนพลิกคว่ำจมน้ำบอดี้เดิมจากโรงงานครับรถออกมาจากศูนย์นะครับตัวโครงสร้างรถ ส่วนพวกสภาพอะไรเนี่ยก็ตามการใช้งานอยู่แล้วนะครับรถมือสองแลกมาด้วยกับราคาที่ตกลงมาเยอะนะครับ คุณประหยัดตังค์ไปหลายแสนเลยนะครับ ประหยัดตังค์หลายแสนคุณได้รถผู้บริหารอย่างนี้ไปขับแล้ว แล้วสภาพเนี่ยผมมองว่าโอเคมากคุณผู้ชม บริษัทเรานะครับคัดรถเกรด A อยู่แล้วนะครับ และเป็นรถที่ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา ไม่กลับสีกอใหม่นะครับ เลขไมล์แค่แสนเดียวไม่สะเทือนเครื่องโตโยต้าแน่นอนครับ คุณแลกมากับราคาที่ตกไปหลายแสนนะ หลายแสนบาทเลย คุณได้รถระดับผู้บริหารไปขับเลย รายได้เนี่ย26,000 27,000ผ่อนสบายครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเนี่ย13,000เท่านั้นนะ12,500ประมาณนี้ครับ rate ฟรีดาวน์นะ คุณอยากผ่อนสบายหน่อย คุณก็แค่วางดาวน์แค่นั้นเองครับผม หรืออยากแบบจบไวๆนะ ผ่อนแบบ 5 ปีก็ได้ 6 ปี 4 ปีอย่างนี้ก็ได้ แล้วมีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ 1.29%นะครับ ดอกเบี้ยนี้ดอกเบี้ยพิเศษเนาะ ใครอยากได้เลยเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อไปมา เดี๋ยวผมให้รายละเอียดไว้นะครับ กับ Camry คันนี้ได้ยางเป็นของมิชลิน ยางหัวเรือเลยนะครับ ยางแบบ top เลยของมิชลินเลยนะครับ แล้วบอดี้รถไม่มีเสียหายครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมตรวจเช็คโดยบริษัทชิคคุณผู้ชม คุณไป search เลยก็ได้นะครับ บริษัทชิคเนี่ยตรวจรถ 274 จุดเลยนะครับ ทั่วทั้งคัน อันนี้กล้าบอกได้เลยว่าทั่วทั้งคันนะครับ รับรถแต่ไม่มีประวัติการชนพลิกคว่ำจมน้ำแล้วขอขิงนิดนึง ผมทำงานกับบริษัทขายรถมือสองอันดับหนึ่งของประเทศนะ บอกก่อนนะว่าอันดับหนึ่งของประเทศครับ เรื่องรถมือสองเดือนที่แล้วเนาะบริษัทผมเนี่ยปล่อยรถไป 204 คันครับ มาตรฐานไม่เคยตกนะ 170 คันต่อเดือนไม่เคยตกนะครับผม อย่างเดือนที่แล้วก็ 204 คันเบาๆนะครับ 204 คันปุ๊บตรงนี้เคลียร์เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับ เลขไมล์แท้เท่าไหร่ ไม่กลับสีกรอไมล์แน่นอนนะครับ เรากล้ารับประกันทีมงานเราคุณภาพทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ฝ่ายขายฝ่ายจัดซื้อนะครับ ตัวคอนเทนต์นะครับ อันนี้คุณภาพหมดคุณผู้ชม ไม่งั้นเราจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศในเรื่องของรถมือสองได้ยังไง และเรามีสถาบันทางการเงินเนี่ยหัวกะทิเนี่ย10 กว่าสถาบันนะครับ เรามีรถสไลด์ถึงหน้าบ้านท่าน เราเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านได้ด้วยเช่นกัน แล้วเลขไมล์ครับ 110,000 กับอีก 169 กิโลเท่านั้นนะครับ อันนี้โอ้โห น้อยมากคุณผู้ชมไม่สะเทือนเครื่องอย่างโตโยต้าแน่นอน แล้วตัวน้ำมันเนี่ยนะครับ ออกไปเนาะเดี๋ยวผมแถมน้ำมันให้ด้วยนะครับ ขอแค่ท่านผู้ชมติดต่อมานะเดี๋ยวผมแถมน้ำมันให้1,000 2,000เนี่ยว่ากันไปนะครับ ติดต่อให้เรารับรถ turn ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ เรารับรถ turn ด้วยนะครับ มาดูในส่วนระบบของฟังก์ชันกันบ้างดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมนะครับคอนโซลกลางให้ feeling ประมาณนี้เลยนะครับ feeling ในการขับดูผู้บริหารคุณผู้ชม เนื่องจากเบาะมันกว้างนะครับ เบาะนั่งสบายพับปรับไฟฟ้าอีกนะครับ นั่งสบายมากแอร์เย็นส่วนออปชันเนี่ยครบเลยเลือกอะไรได้ตามปกติเลย จอกลางครับเป็นแบบ touch screen รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto นะครับ อันนี้ใช้การทุกอย่างได้ตามปกติ Air Auto ด้วยนะคุณผู้ชมครับ สามารถเลือกปรับได้ครับว่าอยากได้เป็นแบบออโต้หรือแบบไหนอยากปรับเองนะไม่ทันใจ เลือกเป็นแบบออโต้แล้วเนี่ยมันไม่ชอบใจนะครับ ก็สามารถปรับเองได้ แต่อยากได้เป็นแบบออโต้ก็แค่กดแค่นี้เองครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเบรกมือเบรกมือไฟฟ้านะเบรกโฮมีมาให้ครบเลย วางแก้ว 2 แก้วได้ตามปกติเลยครับ ตรงนี้ก็จะวางอะไรได้ตามปกติ มีสายชาร์จแบตด้วยนะ สามารถชาร์จแบตได้ด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยใช้การได้ตามปกติเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ระบบพูดลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ โทร เลือกฟังก์ชันอะไรได้ตามปกติ มีระบบช่วยขับอย่าง Cruise Control นะครับ ที่ช่วยในเรื่องของการขับขี่ทางไกลเนาะแล้วแบบเมื่อยเท้านะครับ ขับขี่ไกลเนี่ยมันค่อนข้างเมื่อยเนาะอยากควบคุมพวงมาลัยเฉยๆนะครับ อันนี้ตอบโจทย์มาก แล้วก็กระจกมองหลังครับ เป็นแบบ ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ตัดแสงออโต้เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่แบบ manual เนาะที่จะมาแบบเสียเวลาเปิดปิดเปิดปิดเนาะเกิดแบบถ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับ ท่านไม่มีเวลามาเนี่ยนะครับ ตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชม แล้วไฟครับใช้การได้ตามปกติเลย ตรงนี้ครับที่ใส่แว่นนะครับ ปกติเลย ชึบ คนรอถ่ายค่อนข้างเยอะเลยครับนะครับฟ้า ไฟแต่งหน้า คือผมบอกก่อนว่าอย่างที่ผมบอกไปในคลิปนะครับ ว่ามันเป็นรถคัสเกรด A รถคันนี้ครับ ไม่มีตรงไหนน่าสงสัย ไม่มีตรงไหนที่น่าเป็นห่วง ไม่มีตรงไหนชำรุดครับ เป็นแค่รถมือสองที่ผ่านการใช้งานมา แล้วเจ้าของเดิมดูแลดีครับ มีรูปเล่มให้ชัดเจนเข้าศูนย์เช็คทุกระยะคุณผู้ชม ดูแลน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะ ในราคาแค่ 699,000 คุณได้ Camry คันนี้ไปแล้วนะครับผม เบาะอะไรต่างๆ แน่นอยู่เลยครับ เบาะไม่มีชำรุดคุณผู้ชม เป็น รถมือสองที่ผ่านการใช้งานแค่นั้นนะครับผม ในราคาแค่ 699,000 คุณได้รถที่ผ่านการตรวจเช็คมาแล้ว 274 จุดนะครับ รถมือสองเกรด A จริงๆนะครับ ขอเพียงแค่คุณเชื่อมั่นในการซื้อรถกับผมเซลเปรมนะครับ คุณได้รถคันนี้ไปใช้งานเลย ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเนี่ย 13,000 บาทเท่านั้นนะครับ ติดต่อผมมาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม รถคันนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชมในราคาแค่นี้นะครับ รถเกรด A บอดี้สวยนะครับ การันตีโครงสร้างบอดี้เดิม ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ รายได้ 26,000 คนเดียวรับจบไปเลย เอาผู้บริหารอย่างนี้ไปขับเลยนะครับ ติดต่อผมมาแถมประกันให้ด้วย แถมน้ำมันให้ด้วยนะครับ ดูแลให้ยันฟิล์มกระจกนะครับ ได้ยางมิชลินครบๆเลย ติดต่อผมมาแค่นี้ครับ